วันนี้ในขณะที่ผมพักผ่อนอยู่นกแม่หม้ายมาเยี่ยมผมครับ เธอบอกว่าไม่ใช่นกแม่หม้ายแล้ว สามีของเธอกลับมาหาเธอแล้ว ก็แหมเล่นเปิดตัวช้าแบบนี้ผมก็เข้าใจผิดนะสิครับ ผมบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่ครอบครัวของเธอจะได้สมบูรณ์สักที ก่อนที่ทุกท่านจะงงไปมากกว่านี้ ผมขออนุญาตเล่าความเดิมให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้นกสองสามีภรรยานี้เขารักกันมาก แต่มันมีมือที่สามเข้ามาเกาะแกะกับนกภรรยา ซึ่งนกภรรยาไม่ได้สนใจไม่ได้พอใจอะไรเลย นกสามีจึงตามไล่ล่านกมือที่สามนั้นให้ออกไปจากครอบครัวของเขา นกสามีจากไปนานวันเข้าด้วยความเหงาบวกกับไม่มีคนดูแล เธอจึงไปทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และในวันนี้สองสามีภรรยาคู่นี้จึงมาส่งข่าวให้ผมทราบว่าทั้งสองคนกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมถามนกภรรยาว่าทำไมถึงให้อภัยเขาได้ ทั้งๆที่เขาทิ้งเธอไปตั้งนาน โดยคำตอบของเธอทำให้ผมเย็นยะเยือกเข้าไปลึกถึงภายในหัวใจของผมเลย เธอบอกว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้อภัย ผมว่าคำตอบของเธอมันใช่และถูกต้องมากๆเลยครับ ผมถามนกสามีว่าที่ตามไล่ล่านกตัวนั้นไปเป็นอย่างไรบ้าง นกสามีบอกว่าเขาเสียใจและเสียเวลากับความอาฆาตแค้นของเขาครั้งนี้เป็นอย่างมากเลย เขาตัดสินใจที่จะยกโทษและให้อภัยกับนกตัวนั้นและกลับมาอยู่กับครอบครัวของเขา ขอบคุณนะที่มาเตือนสติผมลาก่อนเจ้านกน้อย